ดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับพานนัดอีกตามเคยนะครับผม
มาถึงก็สิบายแล้วพะนี่
ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงกว่าแล้วนะครับผมเพิ่งเจอรังแรกของวันนี้นะครับ
ไปแจ็คก็ไปแล้วบ่
กิ่งก็กิ่งเล็กด้วยนะครับผม
ไปมีไปแจ็คบ่ล่ะ
พานนัดก็เตรียมตัวอยู่นะครับผม
น้ำผมบ่มีแล้วดิ
พานนัดก็ พานนัดค่อยๆขึ้นไปแล้วนะครับ
กันขน คู่คู่แล้ว
ดูทรงน่าจะแตกก่อนนะครับผม พานนัดก็จะจุดครบเลยนะครับผม เพราะว่าสั่นแรงนะครับผม ตอนนี้พานนัดกระโบกควันอยู่นะครับผม กิ่งเล็กมากนะครับผม อย่างดุเลยนะครับผม สวัสดีบนต้นครับผม โอ้ผึ่งให้ครับ อากาศร้อน จะขอตัดเลยนะครับ นี่ผึ่ง ถือกลายแล้วนะครับแม่นว่าบ่เขา ย่านไฟก็ย่านครับ ไปตีผึ่งกันระวังไฟน้ำนะครับ ยิ่งไม่มีผุด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวเอาเสียกโยงเอา ขอเปิดเบิ่งหัวน้ำกัน โอ้โหดูครับผม โดนเยอะแล้วครับ ขอตัดทางออกเลยนะครับให้ เห็นบ่เนาะครับ ตอนนี้พานัดกันลงมาแล้วนะครับผม อย่างดุเลยนะครับ ทั้งดุทั้งร้อนนะครับผม แต่ตีผึ้งช่วงนี้ต้องระวังนะครับหน้าแล้งนะครับผม ระวังลูกไฟด้วยนะครับ นี่ครับ เรามีวิธีกันลูกไฟครับผม ใช้น้ำรดเอาแบบนี้นะครับ ตรงที่วางครบเราก็จะปัดให้สะอาดๆนะครับผม เดี๋ยวขอออกไปข้างนอกนะครับผม มาแล้วนะครับผม นี่นะครับ หัวน้ำก็ประมาณ สองสามโลนะครับผม
สีน้ำงาม
สีน้ำสวยมากนะครับ เป็นสีเหลืองทองนะครับผม นี่ก็ตัวอ่อนนะครับผม ต้องปาดออกนะครับผม
โอ้โห
ไม่งั้นดุมากนะครับผม
พี่ตั้ม ตั้มตั้มไทย ดูว่าดูเบิ้ง
นี่นะครับ
เบิ้งเขาเต็มหมวกเลย เขาไปเด้งเลยวะ
ดุมากนะครับผม อย่าว่าไปดุนะครับ
เออมาเลยอีกนี่
เนี่ยเขาเต็มหมวกเลยเนี่ย
เข้าไปในหมวกก็ได้ก็มีนะครับผมสองสามตัว
หาโตพูดแล้ว
ดุมากนะครับผม
โดนเยอะ
โดนเยอะนะครับผม
บ่ขาดยี่สิบตัวดัก
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพานนัดด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมครับผม ขอบคุณครับ